คุณผู้ชมคะ บริษัทไทยชูการ์ มิลเลอร์จำกัดนะคะ จัดงานที่ชื่อว่า Bangkok Sugar Dinner สองพันยี่สิบสาม เพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์ของคู่ค้าน้ำตาลจากทั่วโลก และเพื่อประกาศความยั่งยืนของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลค่ะ
บริษัทไทยชูการ์ มิลเลอร์จำกัด ในฐานะตัวแทน สาม สมาคมโรงงานน้ำตาลทราย และภาคอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลไทย จัดงาน Bangkok Sugar Dinner สองพันยี่สิบสาม กระชับความสัมพันธ์กับคู่ค้าในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายจากทั่วโลก พร้อมตอกย้ำศักยภาพของประเทศ ในฐานะผู้ส่งออกน้ำตาลทรายอันดับที่สองของโลกค่ะ
ครับวันนี้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ทางสมาคมนั้นได้ให้เกียรติเชิญตัวผมนะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องแนวทางการเดินไปข้างหน้านะครับของอุตสาหกรรมน้ำตาลในประเทศไทยที่สอดคล้องกับแนวทางเศรษฐกิจ Bio Circular Green Economy หรือ บี ซี จี Economic Model ดังนั้นในค่ำคืนนี้การที่เรามีผู้ประกอบการจากทั่วประเทศนะครับและทั่วโลกมาพร้อมกันอยู่ที่แห่งนี้นั้นก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นจะได้นำเสนอแนวทางและทำให้ประเทศไทยของเรานั้นก้าวเดินเคียงข้างกับนานาอารยประเทศเพื่อช่วยรักษา climate change แก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆควบคู่กันไปครับ
และจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะครับ ทั้งผู้ค้าทั้งผู้ผลิตนะครับและผู้ที่เกี่ยวข้องในทางที่ผลิตตัว Product อื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับน้ำตาลเนี่ยเขาก็เลยได้มาร่วมกันธีมวันนี้เป็นธีมที่เราจะพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก และเราก็หวังว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมจะช่วยพัฒนาประเทศให้เราก้าวหน้าต่อไปได้ เพราะว่ามันไม่มีอย่างอื่นที่จะต้องมาแข่งขันกันแล้ว ที่เราต้องรักษาโลกเอาไว้ให้มันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เรายังมีกำลังอยู่
อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ของ บี ซี จี ที่มีการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และนวัตกรรมมาใช้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ เก้า ต้นแบบ บี ซี จี จึงมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิต และสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันค่ะ